สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้นะคะ คือเรื่องอะไรเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณ ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ เสน่ห์ทางวาจา วาจาเรียกทรัพย์ วาจาเรียกเงิน เรียกทอง เรียกความสำเร็จ ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต เป็นจังหวะที่ดีที่จะดึงพรสวรรค์ตรงนี้ออกมาแล้วนะคะ เรื่องของวาจา เรื่องของคำพูดของคุณนะคะ มีเสน่ห์ทางวาจา วาจาเรียกทรัพย์ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุด คือเรื่องอะไร ศัตรูพ่ายแพ้ มันมีพลังงานบางอย่างที่จะคอยควบคุมคุณนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุด พยายามอยากจะเข้ามาแทรกแซงพลังงานของคุณ สร้างภาพลวงตา ทำให้คุณสับสน ทำให้คุณเลือกไม่ถูก ไปไม่ถูกทาง แต่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ คุณหลุดพ้นแล้ว สิ่งเหล่านี้พ่ายแพ้ แพ้ภัยตัวเอง คุณเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ ถึงเวลาของการออกโบยบิน ถึงเวลาของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณหลุดออกมาจากภาพลวงตา คุณหลุดออกมาจากเกมของใครบางคนที่อยากจะเข้ามาควบคุมชีวิตของคุณ ตอนนี้พวกเขาแพ้ภัยตัวเองนะ พ่ายแพ้ต่อพลังงานของคุณ พ่ายแพ้ต่อตัวตนของคุณ ตอนนี้คุณดูงดงามมากนะคะ คุณเขาเรียกว่าชนะแบบสง่างาม คุณไม่ได้ลงเล่น คุณไม่ได้ลงไปเล่นเกมกับพวกเขา แต่คุณชนะแบบสง่างามนะคะ คุณชนะแล้ว สิ่งที่คุณควรรู้ในวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม แต่คุณก้าวข้าม คุณก้าวพ้น คุณชนะสิ่งเหล่านั้น ถ้ามีคู่กรณีคนที่มีประเด็น พวกเขาก็แพ้ภัยตัวเองแล้วนะคะ เห็นไหม ทำไมมันมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง มีคนจ้องที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณไสยมนต์ดำหรือว่ามิติที่สี่ถ้าใครมีเรื่องตรงเนี้ย เขาเดินหันหลังให้คุณแล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ ไม่ใช่แค่ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ยังแพ้ภัยตัวเอง แสดงว่าน่าจะโดนหนักเหมือนกันนะคะ คนที่ทำไม่ดีกับคุณทำลับหลังกับคุณนะคะ